อยู่อังกฤษจะเลือกซื้อของเข้าซุปเปอร์ยังไง ซุปเปอร์ไหนคุ้ม วันนี้พี่นุชจะเล่าให้ฟัง เข้าถึงง่ายจบครบในที่เดียวก็ต้องเทสโก้แต่ไม่มีคำว่าโลตัสนะ สินค้าครบมีหลายขนาดไม่ว่าจะเป็น Extra หรือว่าเป็น Express มี Clubcard ให้สมัครด้วย ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายก็คือคนทำงาน กลุ่มครอบครัวที่ต้องซื้อของประจำสัปดาห์เทสโก้จัดว่าเป็นเทรนค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดของอังกฤษ ต่อมาก็คือ Sainsbury Positioning ของเขาก็คือคุณภาพดีในราคากลาง จุดเด่นของ Sainsbury ก็คือบริการดีสะอาดและสินค้ามีคุณภาพ กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นคนเมืองระดับกลางบนที่ใส่ใจเรื่องคุณภาพของกิน ตัว Sainsbury นั้นเป็นซูเปอร์เจ้าแรกๆในลอนดอนเลย ต่อมาก็คือ Asda จะเป็นเจ้าที่ถูกสุดถ้าเทียบกับ Big 4 ในอังกฤษ และ Big 4 ในอังกฤษมีอะไรมั่งล่ะ ก็มี Tesco Sainsbury Morrison และ Asda จุดเด่นของเขาก็คือราคาของถูกมาก แล้วก็พนักงานเป็นกันเอง มีของให้เลือกเยอะ เป้าหมายก็คือ ลูกค้าที่เป็นครอบครัวใหญ่ คนที่มองหาของเยอะราคาถูก Asda เนี่ย เมื่อก่อน Walmart เคยซื้อไป แต่ตอนนี้บริษัทของอังกฤษซื้อกลับมาแล้ว เจ้าต่อไป Morrison คอนเซ็ปต์ของเขาก็คือสดเหมือนตลาด แล้วก็มีราคาที่สมเหตุผล ของเขาก็จะมีผักสด เนื้อสด เบเกอรี่ทำใหม่ในร้าน การแต่งร้านก็จะเป็นการโล่งโปร่ง ให้รู้สึกเหมือนว่ามาเดินตลาดสด เขาคงคอนเซปต์ที่ว่าเวลาลูกค้ามาเลือกเดินจะเหมือนรู้สึกว่าได้มาตลาดสด แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ต ประวัติของมอริสันเริ่มจากการขายไข่ แล้วหลังจากนั้นค่อยๆขยาย จริงๆแล้วเขามาจาก Northern ของอังกฤษเจ้าต่อไป Aldi Position ของเขาก็จะเป็นของที่มีคุณภาพดีราคาถูกสไตล์มินิมอล จุดเด่นของเขาก็คือของที่ถูกมาก เน้นเป็นแบรนด์ของตัวเองที่มีคุณภาพดี เป้าหมายของเขาก็คือเป็นคนที่ชอบของราคาถูกและไม่เน้นติดแบรนด์ ตั้งในเยอรมันตั้งแต่ปี 1946 และตอนนี้ก็คือบุกตลาด UK หนักมาก ต่อไปก็คือ Lidl คอนเซปต์เขาก็คล้ายๆ Aldi ก็คือเน้นของราคาถูก ไม่เน้นดีไซน์ แต่เป็นของที่มีคุณภาพ จุดเด่นเขาคือมีผลไม้ถูกมาก แล้วก็มีสินค้าจากยุโรปตะวันออกให้มาเลือกบ่อยๆ ลูกค้าเป้าหมายของเขาก็คือเป็นคนที่ชอบประหยัดแล้วก็ชอบลองของใหม่ ประวัติของเขาก็มาจากเยอรมันเช่นกัน ขยายไปในยุโรปและ UK ในช่วง 10 ปีหลังเนี่ยรุกหนักมากเจ้าต่อไปก็คือ Waitrose คอนเซปต์เขาก็คือหรูหรามีระดับ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ เพราะสินค้าเขาเนี่ยมีออร์แกนิกให้เลือกเยอะมาก จุดเด่นก็คือวัสดุเนี่ยพรีเมียม จัดร้านหรูดูดีดูมีระดับ กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นคนที่มีรายได้สูง middle class แล้วก็เป็นคนที่พวกรักสุขภาพ Waitrose เนี่ยจะเป็นบริษัทในเครือของ John Lewis ซึ่งเขาก็จะเป็นค้าปลีกบริษัทใหญ่เจ้าหนึ่งเลยทีเดียว ต่อไปก็จะเป็น M&S หรือ Marks and Spencer Positioning เขาอะก็จะพรีเมียมสูงกว่า Waitrose จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คืออาหารเนี่ย ready to eat หรือว่าอาหารที่พร้อมทานอร่อย ถึงขั้นอร่อยมาก แพ็กเกจสวย แล้วก็เน้นเรื่องสุขภาพ กลุ่มลูกค้าของเขาก็เน้นกลุ่มคนที่มีรายได้สูง ประวัติของ M&S เนี่ยจริงๆ เริ่มจากเสื้อผ้าก่อน หลังจากนั้นค่อยแตกลายเป็น M&S Food เจ้าต่อไปก็คือ Islands คอนเซปต์ของเขาก็คือเจ้าพ่อของอาหารแช่แข็ง จุดเด่นของเขาก็คือมี choice ของอาหารแช่แข็งให้เลือกเยอะ แล้วก็ชอบมีดีลเช่น ซื้อ 3 จ่ายแค่ 2 เป้าหมายของเขาก็คือคนที่ชอบอยู่คนเดียว คนที่อยู่บ้านเช่า หรือคนที่ไม่มีเวลาทำกับข้าว ประวัติของเขาเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเขาก็ทำอาหารแช่แข็งมาตั้งแต่ปี 1970 แล้วก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้ ถึงได้เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อของอาหารแช่แข็ง เจ้าสุดท้ายที่จะนำเสนอก็คือ Farm Foods Positioning ของเขาก็คือเน้นอาหารแช่แข็งถูกถึงถูกมาก ถ้าเมื่อกี้คือตัวพ่อแล้ว อันนี้ก็คือตัวพ่อของพ่อ จุดเด่นของเขาก็คือขายแพ็กเกจใหญ่ ขายเป็นกล่อง ขายที่เป็นราคาถูก ถูก ถูกสุดๆ เป้าหมายของเขาก็คือ บ้านคนที่มีช่องฟรีซแช่แข็งใหญ่ๆ หรือคนที่ชอบสต็อกของเยอะๆ ประวัติของเขาก็คือก่อตั้งในสกอตแลนด์ เริ่มจากธุรกิจอาหารสัตว์ แล้วก็ขยายมาสู่อาหารแช่แข็ง เลือกซูเปอร์ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ตัวเอง จะประหยัดหรือจะพรีเมียมอังกฤษก็มีให้ครบ ใครมีร้านโปรดร้านไหนคอมเมนต์มาบอกนุชบ้างค่ะ